เรามาต่อกันที่ข้อ 6 นะครับ เขาบอกว่าจงหาค่า m ยาวกี่ฟุตเมื่อสี่เหลี่ยม ABCD นะครับ ABCD คือรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับ มันคือรูปสี่เหลี่ยม คางหมูครับ สาเหตุเป็นคางหมูเห็นไหมครับ ด้านนี้กับด้านนี้ขนานกัน 1 ด้าน สี่เหลี่ยมคางหมูว่าไงครับ เศษ1ส่วน2คูณสูงครับ คูณด้วยผลบวกด้านคู่ขนานครับ ผลบวกนะครับ ด้านคู่ขนานตัวหนังสือผมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะเขียนประมาณนี้เอาใหม่นะครับ การหาพื้นที่สี่เหลี่ยม คางหมูก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูงนะครับผมแทนค่าเลยนะครับ เศษ1ส่วน2คูณสูง สูงคือเท่าไหร่ครับ สูงคือตรงนี้ครับ 3n ครับ คูณผลบวกด้านคู่ขนานครับ ตรงนี้คืออะไรครับ คือ n ครับ บวกกับอะไรครับ บวกกับ 2n ครับ บวกกัน เขาบอกว่าพื้นที่ทั้งหมดเท่ากับ 18 ตารางฟุตครับ อันนี้ก็จะเป็น 3n นะครับ 3n คูณ 3n เป็น 9n กำลัง2ส่วน 2 เท่ากับ 18 ไม่งงนะครับ อันนี้ส่วน 2 อันนี้ 3n อันนี้ 3n คูณกันเป็น 9n กำลัง2นะครับ ทีนี้ 9 มาตัดเหลือ 2 แสดงว่า n กำลัง2เท่ากับ 4 ดังนั้น n เท่ากับเท่าไหร่ครับ n เท่ากับ 2 นั่นเอง เพราะ 2กำลัง2เท่ากับ 4 ทีนี้เขาถามหา m นะครับ เราก็เอาสักรูปหนึ่งมาวาดผมขอเอารูปนี้มาวาดแล้วกันนะครับ รูปซ้ายมือนี้นะ รูปนี้นะ n คือเท่าไหร่ครับ n คือ 2 ไอ้นี่คือ 2n คือ 4 อันนี้คือ m ทีนี้เราก็เข้าพีทาโกรัสได้แล้วครับ m กำลัง2เท่ากับ2กำลัง2บวก4กำลัง2แสดงว่า m กำลัง2เท่ากับ4บวก16นะครับ ดังนั้น m กำลัง2เท่ากับเท่าไหร่ครับ 20 m เดียวละครับ ดังนั้น m มีค่าเท่ากับ square root 20 บางคนบอกว่าไม่ตอบ root 20 ได้ไหมครับ ตอบ2 root 5ได้ไหมครับ คำตอบเดียวกัน เนื่องจากว่า 20 เกิดจาก4คูณ5ติด root แบบนี้ ไอ4นี่เกิดจาก2คูณ2เลยดึงออกมาข้างนอกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องของจำนวนจริงนะครับ สรุปข้อนี้ m ตอบ root 20 หรือ2 root 5นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ